ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ผม rebirthx โอเคเรามาต่อกัน Minecraft Hardcore Part ที่2กันดีกว่า ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยผมกดฟรีเป็นสตังค์สำหรับใครที่กดแล้วก็รับชมคลิปกันเลย โอเคสำหรับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องพี่ผมก่อนแล้วกัน ถ้าถามว่าพี่ผมทำไม พี่ผมอะได้เปิดช่องเป็นของตัวเองนะ ชื่อว่า Jhony แล้วส่วนลิงก์ช่องเนี่ยก็จะอยู่ใต้คลิปเลย เดี๋ยวผมแถมไว้ในเม้นต์ด้วยละกัน ตรงที่ปักหมุดเลย ส่วนใครที่จะดูคลิป100วัน พี่ผมกำลังทำอยู่ ไปกดติดตามรอได้เลย โอเค ผมไม่พูดมากดีกว่า เรากลับมาเข้าคลิปของเรากันเลย มารอบนี้ผมมาพร้อมกับ mod ทำฟาร์มนะ ถ้าถามว่าเป็นยังไง เป็นแบบนี้เลย มันจะทำการปลูกให้ผมเอง ผมแค่เก็บใช่ปะมันก็จะปลูกให้ผมเอง แบบนี้เลย ซึ่งบอกเลยว่ามันก็สะดวก ใช่ ก็สะดวกดี คุ้มกับการที่ไปลงมา <laughs> นั่นแหละ ส่วนลิงก์โหลดไม่แจกนะ ก็ลองไป search หากันเองแล้วกัน พอนอกรอบผมก็ได้ทำการไปฟาร์มสิ่งต่างๆมานะ เช่นสร้างบ้านหลังนั้นนะ เดี๋ยวผมก็ค่อยพาเข้าไปดูทีหลังนะ เดี๋ยวเรามาดูตรงโซนต้นไม้นี่ก่อน โซนต้นไม้นะถามว่าทำไมถึงต้องปลูกลอย ผมอะไม่อยากให้ดินอะมันกลายเป็นอย่างนี้เว้ย แต่ถ้าถามว่าทำไมมันยังเป็นอยู่ ก็ตอนแรกผมปลูกไว้กับพื้นไง ผมเลยค่อยยกให้มันลอยที่หลัง ก็เลยได้มาเป็นอย่างนี้ แต่อย่างน้อยตรงเนี้ยผมก็คงไม่ได้ใช้ถาวรนะ แล้วส่วนต้นไม้ตรงนี้นะที่มันปลูกเป็นแถวๆอะ มันคืออะไร คือตรงเนี้ยผมปลูกเพื่อผมจะตัดใบไม้เอาไปใช้นะ แต่ถ้าปลูกอยากจะเอาไม้ไปใช้เนี่ย ก็จะเป็นไอ้ต้นใหญ่ ไอ้ต้นพวกนั้นนะ อันนี้คือแค่เก็บเกี่ยวพวกใบไม้เผื่อไว้ในการสร้างตกแต่งหรืออะไรนะ ก็แค่นี้แหละ โอเค เรามาดูส่วนบ้านกันดีกว่า ส่วนบ้านของผมนะ พอเข้ามาแล้วไปด้านขวาเนี่ย มันจะเป็นห้องเก็บของ ซึ่งตรงห้องที่มีซอมบี้อยู่เนี่ย อันนี้จะเป็นห้องโถง ก็คือห้องโถงกลางในการที่จะแยกไปในแต่ละห้องนะ ที่ผมคิดไว้ แต่ที่ผมทำหลักๆเสร็จแล้วเนี่ย ก็คือห้องด้านขวาก็คือห้องเก็บของ ซึ่งผมต้องการไงเลยผมได้ทำการรีบสร้างมันขึ้นมาก่อน และส่วนใบไม้ที่ผมตัดมาเนี่ย ก็เพื่อมาใช้อันนี้โดยเฉพาะ ยังไม่ได้เอามาวางสักที ไหนๆก็อัดคลิปแรกก็เลยเอามาวางให้ดูเลยแล้วกัน โอเค เรียบร้อย ดูแปลกๆนิดนึง แต่ก็ได้อยู่ ตอนนี้ผมก็เริ่มหิวแล้ว เดี๋ยวเรามาคราฟเตาเผาอาหารดีกว่า ก็แค่ใช้เตาเผากับไม้ที่ยังไม่ได้แปรรูป4อัน โอเค แล้วเราก็ย่างมันทิ้งไว้ เดี๋ยวไปหาอะไรทำรอ โอเค เรามาทำไอ้นี่ดีกว่า ผมอุตส่าห์เก็บไว้ ก็คือซอมบี้ชาวบ้านนั่นเอง ผมยังมีน้ำยากับแอปเปิลทองอยู่ วิธีการทำนะ ก็แค่ปาน้ำยาใส่เข้าไป แล้วก็เอาแอปเปิลทองมาให้ หลังจากนี้ก็แค่รอเวลา ง่ายไหม ง่ายดิ โอเค เดี๋ยวผมว่าผมมาทำทางเข้าออกใหม่ดีกว่า เดี๋ยวพอซอมบี้มันรักษาเสร็จ กลายเป็นชาวบ้าน เดี๋ยวมันจะเดินออกนอกบ้านของผมเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีปัญหาซะก่อน เดี๋ยวผมทำการกั้นแบบนี้แล้วกันเนาะ มันจะได้เดินไม่ได้ แล้วมันก็จะติดหัวนะ มันจะโดนขังอยู่ในบ้านผม เดี๋ยวเราทำการกั้นแบบนี้ในหลายๆห้องเลย มันจะได้อยู่ในส่วนที่ผมต้องการ และนี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำไมถึงผมก็ต้องกั้นแบบนี้ เพราะผมตัวเตี้ยไงล่ะ ผมสามารถเดินลอดได้ตามสบายเลย โอเค แล้วซอมบี้ของผมก็รักษาเสร็จเป็นเรียบร้อย เร็วกว่าที่คิดไว้แฮะ แล้วก็เป็นไปตาม step โดนแย่งเตียงนอนไปที่เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวเรานอนข้ามวันกันเลยดีกว่า จะได้เช้าๆสักที โอเคมา เดี๋ยวรอบนี้เรามา craft ที่ขุดเพชรกันดีกว่า ไหนๆเพชรก็เหลือแล้ว เพราะเพชรเนี่ย ผมว่าการที่จะใช้ให้คุ้มเนี่ย เอาไปลงกับที่ขุดดีกว่า ผมว่าน่าจะมีประโยชน์สุด แต่ตามจริงที่ผม craft มาเนี่ย ผมกะว่าผมจะลงไปขุด obsidian เนี่ยแหละ แต่ก่อนไปเนี่ยก็อย่าลืมพกอาหารไปด้วย เดี๋ยวมันจะไม่มีกินซะก่อน และนี่ก็คือทางลงถ้ำของผมเองนะ มันจะอยู่ตรงสุดทางของประตูเนี่ย มันจะเป็นรูง่อยๆหน่อย แต่บอกเลยว่าถ้ำข้างในเนี่ยไม่ง่อยนะ ใหญ่โตมโหฬาร และนี่ก็คือส่วนหนึ่งของถ้ำที่ผมบอก และประเด็นก็คือถ้ำของผมเนี่ยมันใหญ่ไม่พอนะ ตรงข้างล่างเนี่ยมันดันเป็นสลามช้างอีกอะดิ บอกเลยว่ามีหลายจุดมาก แล้ววิธีการลงในถ้ำใหญ่ของผมเนี่ยแน่นอนอยู่แล้ว ต้องลงแบบ safe ๆนี่แหละ safe สุดแล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมขอเคลียร์ slime ก่อนแป๊บหนึ่งมันอยากจะให้ผมเป็นที่ฝึกซ้อมในการตีเล่น โอ้เดี๋ยวมาเจอเพชรพอดี thank you slime น้อย โอเค เดี๋ยวลงมาหา obsidian กันดีกว่า ผมจำได้อยู่ว่าข้างล่างเนี้ยมันมีลาวา แต่ไม่รู้มันอยู่ด้านไหน ผมว่าน่าจะอยู่ด้านนู้น โอเค เจอแล้ว แต่แป๊บหนึ่ง เคลียร์ซอมบี้ก่อน ไป เริ่มจากการราดน้ำก่อนเลย น่าจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการขุด obsidian แล้วก็ได้เวลาลงมือขุดอีกยาวนาน แต่ในคลิปไม่นานหรอกบอกเลย โอเค แต่ว่าเราจะมาสร้างประตู portal กันตรงไหน ผมว่าตรงนี้มันน่าจะ work อยู่นะ ในช่องประตูตรงนี้ แต่ว่าผมจะเสีย1ประตูไปเลย แต่ไม่เป็นไร เพราะผมไม่มีที่วางแล้ว แต่ก่อนอื่นเนี่ย ผมต้องการ obsidian เพิ่มไง เพราะประตูมันใหญ่ขึ้น โอเค เดี๋ยวลงไปขุดแป๊บหนึ่ง โอเค กลับมาเป็นที่เรียบร้อย ลงไปตั้งไกลเพื่อไปขุดแค่2อัน สุดยอดไปเลย แล้วประตูของผมก็เสร็จไปที่เรียบร้อย ถือว่า สวยสวยสวย ถือว่าสวยดี สุดยอด very good โอเค ไหนดูหน่อยสิว่าข้างในเป็นยังไง ว้าว ป่าฟ้านะ แล้วก็ป่าแดง ป่าแดงไม่พอ ยังมี biome ปกติให้ผมด้วย นี่แหละสิ่งที่ผมต้องการ ยกที่โป้งให้เลย แต่แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมขอแวะขุดคอร์สก่อน เพราะผมขี้เกียจมาขุดอีกทีนึง ไหนๆรอบนี้มา ก็ขอขุดไปเลยแล้วกัน เฮ้ย ตรงนั้นอะไรอะ biome soul sand เหรอ เย็ดเค มีทุก biome จริงๆว่ะ แต่ยังเหลืออีก1อัน แต่อันนั้นอะไม่มีก็ดีแล้ว ไม่ชอบเลยสักนิด โอเค เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้บ้างว่ามีอะไร โอ้ my god Nether Fortress ผมว่าผมจะดวงดีเกินไปแล้ว ผม hack ปะวะ โอเค แต่คลิปนี้เรายังไม่ได้ไปหรอก คลิปนี้ผมแค่มาสำรวจเฉยๆว่า Nether แถวบ้านเราเนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง ผลสรุปออกมาว่าโคตรดีเลยนะ ตรงจุดๆนี้ที่ผมอยู่ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันที่ผมสร้างไว้นอกรอบ ก็คือฟาร์มต้นกระบองเพชร ความจริงก็สร้างไว้นานแล้วแหละ แต่เรามาดูผลผลิตที่ได้ ก็ดีแหละ โอเค ดูเหมือนอ้อยจะโตมาแล้ว เก็บเลยดีกว่า ในอนาคตคงได้ใช้เยอะแน่นอน แถมปลูกข้าวไว้ด้วย โอเค เสร็จ ผมว่าเราไปเตรียมของสำหรับการทำฟาร์มเหล็กดีกว่า เพราะตอนนี้ผมว่าเหล็กผมก็เริ่มน้อยแล้ว ผมเอาเหล็กไปลงทุนกับฟาร์มเหล็กดีกว่า จะได้เหล็กเพิ่มขึ้น จะได้มีเหล็กใช้แบบเหลือๆ โอเคมา ได้เวลาลุย เริ่มจากการย้ายชาวบ้านมาเกาะผมก่อนเลย ก็ส่วนวิธีการย้ายชาวบ้านของผมเนี่ย ผมก็ย้ายแบบนี้เลย ตามที่เห็น ก็คือพามานั่งเรือมานะ หลังจากนั้นผมก็ขี่เรือมาส่งชาวบ้านทีละคน โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อย 3 คน แล้วผมก็จะลากชาวบ้านด้วยการใช้บล็อกอาชีพ แต่พอทำแบบนี้แล้ว ชาวบ้านมันไม่สนใจกันเลย สนใจแค่ตัวเดียว ตัวที่ไม่มีอาชีพ อีก2ตัวมันมีอาชีพ มันเลยสนใจอันที่อยู่ตรงหมู่บ้านของมันอะซึ่งประเด็นก็คือตอนเนี้ยมันกำลังจะมืดไง เข้าใจไหม monster กำลังจะเกิด ผมก็ไม่มีทางแก้ ก็เลยต้องรีบวิ่งกลับมา craft เตียงให้มัน เรียบร้อย ชาวบ้านก็โดนซอมบี้ไล่ ตามที่คิดไว้เป๊ะๆ ความชิบหายบังเกิดแล้วเนี่ย แต่ตอนนี้ที่ผมเห็นก็คือมีชาวบ้าน2คน และชาวบ้านอีกคนหนึ่งอ่ะ มันไปวิ่งอยู่นู่นเว้ย ซึ่งแบบโอ้โห ผมนี่อย่างปวดหัว ผมก็เลยต้องไปตาม แต่ดู monster ดิ ประเด็นคือ skeleton นี่แหละ โคตรจะเยอะเลยเว้ย แต่ถ้ามันมาแค่ซอมบี้อย่างเดียวนี่แหละ ผมไม่กลัวเลย แต่ดูช็อตนี้ดิ ผมเกือบตาย เพราะไอ้ skeleton นี่แหละตัวดีเลย อันนี้คือตัวเดียวเลยเนี่ย ตัวเดียวที่ผมเกลียดที่สุด แล้วพอผมวิ่งกลับมาที่เตียง ประเด็นคือไอ้ตัวตรงเนี้ยมันหายไปไหนก็ไม่รู้ ผมก็เดินหาอยู่นะ ไม่รู้ว่ามันวิ่งกลับไปหมู่บ้านเก่าแล้วหรือยัง ผมเลยไม่มีทางเลือก ผมก็เลยต้องปล่อยทิ้งแล้วไปป้องกัน2คนนั้นก่อน ผมก็ไม่รอช้าเลย ที่จะรีบลากมันเข้าบ้าน ก่อนที่จะมีปัญหาไปมากกว่านี้ แต่พอลากชาวบ้านเข้าบ้านเสร็จเนี่ย ผมก็ต้องมาทำการจำกัดซอมบี้ แล้วก็ขังซอมบี้ไว้ตัวหนึ่ง แล้วก็ไม่รอช้าเลยที่ผมจะทำการขุดดินเพื่อลงไปสร้างฟาร์มเหล็กเดี๋ยวนี้เพราะสร้างตอนกลางคืนนี่แหละคือเวลาทองเลยเวลาขนย้าย NPC อ่ะมันจะขนย้ายง่ายมากๆแค่วางเตียงให้มันก็จบแล้วผมเลยต้องทำอะไรให้มันรวดเร็วเป็นพิเศษนะเริ่มจากการย้ายซอมบี้ก่อนเลยอันนี้ก็จะง่ายหน่อยแค่ล่อมันลงมามันก็จะขึ้นเรือให้เองแล้วต่อมาก็คือสร้างจุดกั้นระหว่างชาวบ้านกับซอมบี้ก็จะสร้างเป็นแบบนี้เลยก็คือใช้ slab กับ trapdoor ง่ายๆตอนนี้ก็เริ่มจะเช้าเป็นที่เรียบร้อยไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าบอกเลยว่าตอนนี้มีบล็อกอะไรก็กั้นไปก่อน แต่อย่างน้อยก็โชคดีที่เอา NPC เข้ามาอยู่ในนี้ทันไม่งั้นต้องรออีกคืนหนึ่งที่ผมรีบไม่ใช่หรอกผมขี้เกียจรออีกคืนหนึ่งนั่นแหละประเด็นแล้วก็ได้เวลาเอาชาวบ้านลงไปข้างล่างแล้วประเด็นก็คือผมยังทำระบบไม่เสร็จไงโกเลมมันเลยมาเกิดตรงนี้แล้วมันก็ทำการฆ่าซอมบี้ของผมเว้ย ซึ่งแบบโอ้ my god ผมต้องรออีกคืนนึงเหรอเพื่อ หาซอมบี้ตัวใหม่มา ไว้ในเรือซึ่งแบบสุดท้ายผมก็ต้องมานั่งรอให้มันกลางคืนอีกรอบนึง เวรกรรมเอ้ย แต่ไม่เป็นไร ในระหว่างรอ ผมจะได้ไปทำวงจรอย่างอื่นต่อ
2,000 years later.
มารอบนี้เรามาขุดดินสำหรับที่ใช้ในการฆ่าโกเลมดีกว่า ส่วนความลึกผมก็จะทำให้มันลึกลงมา2บล็อก หลังจากนั้นก็ test ระบบน้ำว่าน้ำมันไหลมาถึงในจุดที่ผมต้องการหรือเปล่า มาโอเคก็จะเสร็จ น้ำสุดท้ายเสร็จไปที่เรียบร้อย เฮ้ยยังดิ ยังเหลือจุดฆ่าที่ผมยังไม่ได้ทำโอเค เรามาสร้างจุดฆ่ากันต่อดีกว่า ก่อนที่จะทำจุดฆ่าก็อย่าลืมทำวงจรเก็บของก่อนแล้วกัน บอกเลยว่าวงจรเก็บของทำยากมาก รู้ไหมยากตรงที่อะไร ยากตรงที่ผมไม่มีเหล็กในการที่จะ craft hopper เพิ่มยังไงล่ะ ผมก็เลยทำแบบนี้ไปแล้วกัน งบโคตรน้อย เดี๋ยวรอได้เลยก่อน เดี๋ยวค่อยมาขยายเพิ่ม โอเค ลืมไปเลยนี่หว่า ว่าผมจะสร้างจุดฆ่า มาได้เวลาสร้างของจริง โอเค สร้างเสร็จแล้ว เร็วจัด แต่ยังไม่เสร็จ 100%หรอก ก็ยังเหลือซอมบี้ที่ผมยังไม่ได้ลากลงไปเลยนะ ส่วนการลากก็ไม่ได้ยากอะไร ก็แค่ล่อให้มันตกลงไป แล้วก็เอามันไปนั่งเรือเหมือนเดิม หลังจากนั้นก็เสร็จไปที่เรียบร้อย แต่ดูเหมือนโกเลมจะเกิดออกมาข้างนอกได้ ผมก็เลยต้องเคลียร์ทิ้งแล้วก็แก้ บอกเลยว่าแก้ไม่ยาก ถ้าคนเข้าใจฟาร์มเหล็กจริงๆอ่ะ ผมก็แค่อุดดินตรงนี้ก็จบ เพราะว่าอะไรน่ะเหรอ ผมไม่ขออธิบายแล้วกัน มันอธิบายยาก เอาเป็นว่าผมเข้าใจไง เลยผมมาอุดดิน หลังจากนั้นก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับฟาร์มเหล็กแบบสมบูรณ์แบบไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้น ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าการที่ผมสร้างฟาร์มเหล็กเสร็จเนี่ยมันมีความหมายนะ อยากรู้ไหมว่าความหมายอะไร ความหมายของมันก็คือคลิปนี้ได้เวลาจบแล้วยังไงล่ะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ผมได้ทำการเปลี่ยนแนวการตัดต่อนะ เป็นสไตล์การพากย์คล้ายๆ100วันนะ แต่ไม่ใช่100วัน ถ้าผมทำแบบเนี้ยจะชอบหรือเปล่า ก็คือเป็นการพากย์เสียงขึ้นมาเองนะ ไม่ได้เป็นเสียงที่จากที่ผมเล่นจริง ถ้าชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์หรือกดไลค์ก็ได้สำหรับคลิปนี้ก็บายครับผม เจอกันคลิปหน้า